สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ราชภัฏเลยรวมใจเทิดไท้องค์ราชินี ได้เป็นประธานจุดธูปเทียน
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุท
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
มิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติย
อาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติกาเมสุมิชาจาราเวระมะมาทิยามิ
สุราเมระ
ระมะนีสิกขาปะทังสมา
สีลังวิโส ทะเย
ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ซึ่งในปีนี้ถือเป็นโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา พระสงฆ์นิกรทั้งปวงต่างปลาบปลื้มปิติยินดี ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระเกียรติคุณเพิ่มพูนขจรกระจายไปทั่วทุกทิศาทิศ เสด็จสถิตเป็นรัตนนารีของปวงชนชาวไทย พระสงฆ์นิกรทั้งปวงต่างประจักษ์แจ้ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ศิลปาชีพพิเศษเพื่อฟื้นฟูศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านล้ำค่าในท้องถิ่นต่างๆของไทยให้ฟื้นคืนชีพดำรงอย่างยั่งยืนตกอยู่ในหัวใจ ของปวงชนชาวไทยทุกรูปนามพระสงฆ์นิกรทั่วทุกข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งปวงที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ทุกพระองค์โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล มีพระราชประสงค์สิ่ง จำนงหมายสิ่งใดขอจงสำเร็จ
นังเปตานังอุปกปปติ ตวันตรายโย สุขิจังวุธาปจายโน จังลาปังสุเทปะกยัง พลังนาสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพ
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์ครับผมในขณะที่ลงนามถวายพระพรนะครับ ครับกำลังคณาจารย์นะครับผมกำลัง ที่เพื่อที่จะมาจัดงานในวันนี้นะครับผมมาร่วมงานในวันนี้ซึ่งงานในวันนี้นั้น ขออนุญาตพูดถึงกำหนดการในวันนี้นะครับให้กับท่านผู้บริหารและคณาจารย์ทุกท่านได้รับทราบนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 13 สิงหาคมประเทศอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้รู้เข้าใจนะครับในขณะที่เราเกิดมาน้ำนมของท่านนะครับนี้นะครับผมมี การรับบริจาคโลหิตนะครับจะรับท่านไหนที่อยากจะบริจาคโลหิตนะครับการบริจาคเลือดนะขอเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านทุกคนจะได้ บุญได้กุศลด้วยกันศึกษานะครับผม ไม่คุยกันเสียงดังนะครับในห้องประชุมนะครับหลังจากที่